คำเตือน คลิปนี้เป็นการนำประสบการณ์จริงของผมมาเล่าให้ฟัง ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่ นี่คางคกอยู่ในส้วมเหรอ มันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย เอ้า ก็เล่าให้ฟังไง เล่าให้มันละเอียดอะ ช่างมันเถอะ เล่าต่อเลยนะพี่ โอเค ต่อจาก พอพี่เจอคางคกอยู่ในส้วมอะ พี่ก็รีบราดน้ำไป แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเขานะ พอกลับออกมา ก็รอให้ครูเป่านกหวีด หลังจากนั้นอ่ะ เราก็เข้าไปอาบน้ำกัน ที่ค่ายลูกเสือ ในห้องน้ำอ่ะ มันจะเป็นแบบ เป็นเหมือน เป็นอ่างแล้วก็มีขันใช่ไหม บางคนก็แบบลงไปดำผุดดำว่ายอะไรเงี้ย แล้วก็พออาบน้ำเสร็จก็รีบไปเปลี่ยนชุด แล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนน่ะ คิดว่ามันเป็นยังไง พอคุยกันไปกันมาปุ๊บ ก็รีบแบบไปอะไรทำธุระ หลังจากนั้นครูเขาก็เรียกให้ออกไปประชุม เข้าแถวตรงหน้าเสาธงอ่ะ ซึ่งพื้นมันจะเปียกๆนิดหนึ่ง ครูก็บอกว่าให้ทนหน่อยนะ แล้วก็มันก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เราจะต้องอยู่ที่นี่ ครูเขาก็แบบพอร้องเพลงชาติกันเสร็จ สวดมนต์ ทำกิจกรรมอะไรกันไปอ่ะ นั่นแหละ หลังจากนั้นน่ะ ครูเขาก็ให้ลูกเสือทุกคนหรือเนตรนารีอ่ะ โยนหมวกเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองของการจบค่ายนี้ แล้วก็มีเพื่อนจำเพื่อนที่ชื่อออนิวได้ไหม มันบอกอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ตรงที่เข้าแถวตรงนั้นน่ะ เห็นเหมือนเป็นรอยเท้า เป็นรอยเท้าเปล่าเลยนะ ไม่มีการใส่รองเท้าใดๆ ทุกคนในนั้นใส่รองเท้าหมด แต่ว่ารอยเท้าที่มันเห็นน่ะ เป็นรอยเท้าเปล่าเลย เราก็งงว่าค่ายนี้มันจะมีผีเยอะเกินไปแล้วนะ ตอนแรกไม่เชื่อเลย แต่ว่าแบบเราก็ไปสังเกตดูอีกที เฮ้ยมันมีจริงๆว่ะ แล้วก็แบบไม่เคยคิดเลยนะว่าเราจะต้องมาเจอผีจริงๆ ตอนแรกที่อยู่ที่โรงเรียนก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเจอผีมันจะเป็นยังไงเงี้ย แต่คงคิดว่าไม่มีหรอก แต่ว่าเราได้มาเจอจริงๆที่ค่ายนี้ เราจะไม่เอ่ยชื่อค่าย เพราะว่าคนที่เคยไปก็น่าจะรู้แหละว่าเป็นค่ายอะไร แล้วก็ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยไปอ่ะเขาก็จะกลัวเนาะ พอเห็นรอยเท้าปุ๊บ มันก็รีบไปบอกเพื่อนคนอื่นเลย ตอนนั้นน่ะ มันเราก็จะต้องเป็นการกินข้าวเช้าใช่ไหม เราก็ไปตั้งฉากตบฉาก แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มันโล่งเนาะ มันเป็นวันที่แบบ เออ เราจะต้องจบละ แต่ตอนที่เราจะกลับ มันเป็นตอนที่เราจะต้องกลับตอนกลางวัน แล้วรู้ไหม พี่เจอสิ่งนี้เว้ย มันเป็นสิ่งที่แบบ พอกินข้าวเสร็จครูเขาก็ให้เราไปพักกัน หลังจากนั้นเราก็คุยกับเพื่อนไป คุยกับเพื่อนว่า เฮ้ย มันค่ายนี้มันแปลกๆไปแล้ว แล้วหนุ่ยอ่ะก็บอกว่าตอนที่เราอยู่ค่ายเนี้ยครูนงนุชแกจะเปิดประวัติของค่ายนี้ให้ดู แต่ว่าเรากลับเจอคลิปของหนึ่ง แอล ซี แล้วคุณนงนุชก็รีบเลื่อนผ่านแล้วก็ปิดไปเลย ไม่อยากให้เด็กรู้มั้งว่าค่ายนี้มันมีอะไรบ้าง ค่ายนี้มันจะมีอยู่สามที่มีสามหอประชุม ครั้งนี้เรามาหอประชุมที่สอง คือแบบว่ามันก็ยังมีความหลอนอยู่ดีอะ แล้วเราก็คุยกับพอเรารู้ความจริงปุ๊บเราก็ไปคุยกับครูแพรวัน แล้วก็ครูหมวย แกก็บอกว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ ครูแกก็เจอเหมือนกันนะ ตอนนั้นมันกำลังเงียบๆเลย ครูก็เล่าให้ฟังว่ามันมีเสียงดัง แบบนี้แหละ ครูแกก็บอกว่าเป็นเสียงฝักบัวตก ตอนนั้นก็แบบหลอนกันเลย แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ครูก็บอกว่า เฮ้ย อย่าพูดอีกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวขอให้ตามไปที่บ้านเลย แล้วเราก็พยายามบอกครูว่า ครูครับมันเป็นเรื่องจริง เพื่อนๆคนอื่นเขาก็เจอเหมือนกัน ครูก็บอก เออ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่โรงเรียนนะ แล้วก็เขาก็จะต้องมีการแจกขนมอะไรกัน แล้วก็เข้าไปกินกันตามปกติ บอกเลยว่าวันเนี้ยมันเป็นวันที่แบบเราได้กระจ่างแจ้งเลยว่าค่ายนี้มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ แต่เรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวป หก เราอาจจะได้ไปค่ายนี้อีกครั้งหนึ่ง และค่ายเนี้ยมันก็ยังมีความลับหลายอย่างที่เรายังไม่รู้เลย และสิ่งที่เราเจอมา มันก็ทำให้เราไม่กล้าไปค่ายนี้อีกเลย แต่ว่าเราก็ยังคุยกับเพื่อนอยู่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็แบบผ่านไปเอง หลังจากนั้นน่ะ พอกินขนมกินข้าวอะไรเสร็จครูเขาก็เรียกไปประชุม ครูเขาก็บอกให้เราออกไปพูดว่ามันได้อะไรค่ายเกี่ยวกับค่ายที่นี่ เราก็บอกไปว่าการเรียนผูกเชือกนะครับ มันทำให้เราได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือช่วยคน หรือว่ามันฝึกความสามัคคีของความเป็นลูกเสือ แล้วก็มีความพยายาม มีความอดทน นั่นคือเป็นจิตของลูกเสือ และเราจะต้องผ่านไปได้ และเราก็กลับออกไป ตอนที่เราก็จะขึ้นรถอะนะ แล้วก็มีพี่ประธานนักเรียนขึ้นมาพูดต่อ แล้วก็มีอีกหลายคนขึ้นมาพูด แล้วหลังจากนั้นครูเขาก็อธิบายไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเจื่อยอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วของที่ครูเขายึดอะครูเขาก็จะคืนให้เราแล้ว แล้วตอนนั้นอะ คือแบบ ของที่เรามีอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีหรอกนะ แต่ว่าเราก็แบบ เออคิดว่ามันก็โล่งไปแล้วมันผ่านไปละ อี พี นี้ไม่ค่อยมีความหลอนอะไรมาก แต่ว่า เราได้รู้ความจริง แล้วก็ตอนเช้าตอนที่ตื่นจากโรงนอนอ่ะ แล้วก็คุยกับเพื่อนอีกคนนึง สมมติว่าชื่ออาชิอ่ะ แกบอกว่าถ้าเกิดค่ายเนี้ยมีคนตาย ขอให้ใบไม้มันหล่นไปอีกทางนึง แล้วใบไม้มันหล่นไปอีกทางตั้งสามครั้ง แล้วเราก็ไปพูดกับเพื่อนที่ชื่อโกเมนอีกว่า เฮ้ยค่ายนี้มันมีความหลอนจริงๆ แต่เพื่อนที่ไม่เห็นก็ไม่เชื่อนะ บอกว่าเพ้อเจ้อหรือว่าคิดไปเองอะไรเงี้ย แต่ว่าเพื่อนคนนั้นอ่ะก็หันกลับมาเชื่อทีหลัง หลังจากที่กลับค่ายไปแล้ว คือแกก็ไปฟังเรื่องมาจากหลายคน และอันเนี้ยเป็นประสบการณ์จริงของตัวเราเลยนะ แล้วซึ่งแบบเราก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเจอในชีวิตนี้จริงๆ ซึ่งบทสรุปของค่ายนี้ก็คือ เรา แบบ เรา พอรู้ความจริงแล้วเรากลัวมากเลย หลังจากที่กลับบ้านมาได้แล้วอะเราก็มาเปิดคลิปดูประวัติของค่ายนี้ แล้วเราก็ไปเจอแบบเดียวกันกับที่เราเจอเลย เขาเล่าให้ฟังนะจากช่องหนึ่ง แอล ซี ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ แกก็บอกว่ามีผีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งห้อยขาอยู่บนคาน หลายคนก็เจอเหมือนกัน แล้วก็เคยเจอ จบกันไปแล้วนะกับเรื่องนี้สนุกกันไหมติด